อืม เห็นแล้วหนึ่งดอก ผลพลอยได้จากการมาเที่ยวคือการได้เห็ดไปกินบ้านด้วย นี่เห็ดหนึ่งดอก ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ อันนี้น่าจะยังไม่ใช่ต้นน้ำ หรือเปล่า แต่เสียงดังมาก อยากให้ทุกท่านมามาได้ยินเสียง น้ำตกเหมือนที่เราได้ยินจังเลย
นั่นน่ะ รถใช่ไหม
ฮะ อ่า ใช่ เราเข้ามาเที่ยวน้ำตกกัน
ไม่ตก
มาเที่ยวน้ำตกมาหาเห็ดกัน อันนี้เห็ดกินไม่ได้ อันนี้คือเห็ดพิษนะคะ เราไม่ต้องหาแถวนี้หรอก เพราะมันก็ใกล้มือเขา
หายไปแล้ว
นี่ไง นี่ไง อันนี้เห็ดกินได้
สองอันนี่
อืมนี่
ได้
ใช่ อันนี้เห็ดกินได้นะคะ เป็นเห็ดขาวดิน อันนี้ดอกหนึ่ง เออ อันนี้ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งเห็ดกินได้นะคะ เขาหมายถึงว่าเขามันมีเยอะจนเขาไม่อยากได้กันแล้ว เขาหาแต่เห็ดละโงกกัน อืม นี่เห็ดกินได้อีกหนึ่งดอก แต่เราไม่ได้หาขายเราหาไปทาน เราก็เอานิดๆหน่อยๆ
มันใช่ไหม
อันนี้ดอกเล็กไม่ต้องเอา
อันเนี้ย
นู่นไงฝั่งทางนี้นี่ไง
กินไม่ได้
ทางเนี้ย ต้องดูก่อน เห็ดอะไร อืม อันนี้เห็ดกินได้นะคะ เห็ดขาวดิน นะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ยมดมด โอ้ย ปวก ปวกมดสีดำอ่ะ
ถือทำไม
มดตอด
ปวด
ปวดสิ นี่เห็ดสีแดง อันนี้เห็ดสีแดงอีกหนึ่งดอก
เนี่ย
อืม อันนั้นก็ใช่
เล็กเลย
โอ้ยมดไอเนี่ยมดดำๆกัดปวดมากเลย มด มดก้นไฟ มดพิษ ดีที่เป็นคนไม่แพ้พิษมดนะ ถ้าแพ้นี่โอ้โห
เอาตะกร้ามาทำไม
แต่ไม่รู้ว่ามันเห็ดกินได้หรือเปล่านะ
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็อันเดียวกันนั่นแหละเนี่ย นี่ค่ะทุกท่านเราถึงน้ำตกแล้ว เรามาถึงแล้วนะคะ น้ำตกอลงกรณ์นะคะ นี่คือต้นน้ำนะคะ นี่ชั้นที่เท่าไหร่ อันนี้ อืม สวยได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงน้ำไหม ได้ยินเสียงน้ำไหมคะทุกท่าน อันนี้เรายืนอยู่ชั้นบนมีหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้นนะคะ มีสามชั้น อืม วันหยุดยาวนี่ใครอยากมาเที่ยว เชิญได้เลยนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เราทำคลิปเลาะป่ากันนะคะ เลาะป่า เลาะ เลาะป่า เลาะธรรมชาติ อืม เนี่ย นายฮ้อยนักล่าเห็ดของเรา ได้เห็ด
เพิ่งมาเพิ่งมา
ได้เห็ดพิษกินไม่ได้
ฮะ
เห็ดกินไม่ได้
เหรอ
เออ เออ เอาแต่สีแดงไว้ โอ้ย น้ำตกสวย สวยมาก แต่น้ำน่าจะเล่นไม่ได้นะคะ น้ำเขาไม่ใสเลยนะคะ ข้างบนนี่น้ำเขาเป็นสีแดง ก็คือผลจากการใบไม้นะคะ ใบไม้เยอะ ใบไม้ทับถม ใช่ นี่ไง ป้ายนะคะ ป้ายน้ำตกอลงกรณ์นะคะ ป้ายอยู่ตรงนี้ ป้ายสวยมาก เดี๋ยวก็เดินไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวก็จะเดินถ่ายให้ดู ทางลงชันนิดนึง ไม่ใช่ขยะ มาเที่ยว มาเที่ยวหรือมาหาเห็ดก็รักษาความสะอาดในป่ากันด้วยเด้อทุกคน ทิ้งขยะ นี่ค่ะ น้ำตกอลงกรณ์ น้ำตกอลงกรณ์ search หาใน Google Map ได้เลยนะคะ น้ำตกอลงกรณ์นะคะ นี่สวยมาก เดี๋ยวจะพาแมรี่มาเที่ยวเนาะ เรามาดูทางไว้ แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ไง อืม น้ำมันเล่นไม่ได้ อืม สวย สวยจริงๆ โอเคค่ะทุกท่านคลิปนี้ พาเที่ยวพาชมน้ำตกนะคะ ความสวยสดใสงดงามของน้ำตกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมที่ไหนก็คอยดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ